ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่คณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ในวันนี้มาปะกันที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและสังคมบ้านร่องคือตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ และการอยู่ในบุญมาปะกับพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายแถมครั้งหนึ่ง ในวันนี้นั่นอาตมาภาพได้เอาธรรมเรื่องหูกฟ้าแมงคานผูกที่ 9ได้มาเตสนาให้พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ในธรรมเรื่องหูกฟ้าแมงคานผูกที่ 9นี่มีพระคาถาธรรมขึ้นต้นว่า อริโยอนาริยังกุปังยังทันเทนะสีเสทติสาสนังตังหน้าตังเวลังอิตินังปันทิตาวิตูติ หลังจากตีพญากับฟ้าได้ปาทหารเป็นจำนวนนัก ได้มาสู่ขอนางพรหมจารีต่อเต้าถลายพรหมเต้าถลายพรหมตกลงแล้วถึงเวลากาละพญากับฟ้าก็แห่แหนแต่นแต่มาหับเอานางพรหมจารี พญาถลายพรหมก็จัดพิธีอภิเษกแต่งงานให้เรียบร้อยเสร็จแล้ว พญากับฟ้าก็ปานางพรหมจารีเดินทางปิกไปยังเมืองของตัว ขณะนั้นนางพรหมจารีได้รับจดหมายเขียนบนแผ่นคำถึงตัวของนางนางอ่านข้อความแล้วก็ทราบหูว่าเดี๋ยวนี้เต้าแมงคาน ได้มาตวยหาแล้ว นางจึงหาอุบายถ่วงเวลาไว้โดยบอกว่า วันนี้ข้าเจ้าว่ามันใจวันดีมันใจเป็นวันหัวเลี้ยงหมอนมันเป็นวันออก14ค่ำใจเยเลิกผีหัวหลวงตกศัตรูปองให้บดี ขอเป็นวันใหม่ก่อนเน้อก่อยว่ากันใหม่แล้วก่อยไปว่าแล้วนางก็ปิกปอกเข้าเมือง ในกาลนั้นเต้าแมงคานก็เอากงจักวิเศษ ตีพระฤาษีหมอบปันเฮอยิงไปให้เกิดดังสนั่นหวั่นไหวกงจักนั่นก็ลอยหมุนไปแหวดหัวแหวดเก้าเหล่าทหารของพญากาบฟ้าทุกคนก็กิ้งเกือกตกลงไปมารวมทั้งพญากาบฟ้ากระหลวดมรณาความนาตายไปตึงหมู่ตึงมวล แล้วเต้าแมงคานกับลามะ ก็เข้าไปหาพระฤาษีไปขับไปเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง พระฤาษีก็มีใจเหย้าใจบานก็เฮือเสียงสาธุการว่าดีแล้วลูกเต้าเหยขอเฮือลูกทั้งสอง จงอยู่มีใจไปไปหน้า แม่นว่าจะไปหนใดก็ขอเฮือทั้งสองเจ้าได้มีโจกสุกโยกจุงไหลหลังมาหอมฝูงโมไพอย่ามาตอมแบดใกล้จงเฮือได้ยังนางสลีนอไทยเตวี กราบคืนสู่มหาปุรีดังเก่าเอาไปเป็นเมียหมิ่งแก้วเหล่าสองตีแดเตอร์ ยามนั้นเต้าทลายพรมก็งืดสังกา ว่าบ้านเฮาเมืองเฮานี่บ่เคยเกิดมีเซิกศัตรู มาติดปันถูกต้องกันสักหยาดได้ละเวทขาดจากการสงครามมาเมินนานบัดนี้ปล่อยเกยเหลืองลาวบ่เคยปะเคยหันมาก่อนทำให้คนตายเป็นอันมาก เต้าไทยลายพรมก็ฮือทหารช่วยกันเลิกสากทรงสการพัดเพียวให้มันหมดเสียง ส่วนเต้าเมืองคานมาโหว่าข้าเซิกตายหมดแล้วก็จักจวนกับลามะเสนาไปอาบน้ำจำละกายาที่แม่น้ำแห่งหนึ่ง แล้วก็ปีกไปไหว้พระฤาษีกล่าวว่าข้าแด่ป่อพระฤาษีเป็นเจ้า ผู้ข้าลูกเต้าทั้งสองขออำลาเข้าไปสู่นคราเมืองใหญ่แห่งเต้าไทยทลายพรมเพื่อไปหานางพรหมจารี พระฤาษีก็ตอบบาดูลาเจ้าลูกน้อยแมงคาน กันว่าเจ้ามักไข่ไปแอวสถานต้องเตดอันเป็นเขตของทลายพรม กูป่อกระโปงอนุญาตปั่นเฮือไปตามกรรมอันเจ้ามักไฟของเฮือเจ้าหีบไปแดดเตอ อันหนึ่งดูกะลาเจ้าแมงคานลูกเต้า การที่เจ้าจะไปสู่หนใดนั่นเหล่าก็ขอให้เจ้าได้หล่ำเปิงหา ว่าในโลกาโลกห้องเตียวตามต้องต่อและลักอันว่าเสี้ยนหนามอันนั่นจักมาปักเสียบเปอเจ้าอย่าไปเบ่งเงอดูได้ การว่าเจ้าไปแอวแล้วอย่ามัวเงอเตียวจอน แมงคานก็บอกว่าลูกจะเก็บคำสอนของปะป่อพระฤาษีเอาไว้ในจิตในใจบัดตกอยู่ในความประมาท แล้วก็เสด็จไปด้วยหลวงอากาศเตียวไปหอดไปถึงยังปราสาทของนางพรหมจารีแต่มได้เข้าไปหา ฮือนางได้หันหน้า เต่าแต่เกาเอิญไปว่าดูราเจ้าพรหมจารีเหยบัดดีนะกูปีก็มาหอดแล้วขอให้เมียแก้วจุงมาไว้ หับเอาผัวของเจ้าเข้าไปเลี้ยวหีบเตอะ นางพรหมจารีก็มาสั่งกาใจว่ามันเป็นไผคนใดมาว่ายังอี้ไผเป็นผัวไผไผเป็นเมียไผ กำนี่บ่มีไผมาห้องเฮาสักเตี่ยบักกวมย่านตนป่องเฮากำแล้วกา แมงคานก็บอกว่ามกวะ เพราะกูปีนี่เป็นเคยของเปิ้นเป็นสามีแห่งนางเป็นคนที่ส่งแผ่นคำไปให้นางได้หันกับตาตะวันวานี่ เสร็จแล้วทำเรื่องหูกฟ้าแมงคานผูกที่เก้ากระจบไปเพียงเต่าอี พระแม่สถาญาติโยมตั้งหลายก็จะหันได้ว่าไม่อยู่ตอนหนึ่งที่พระฤาษีได้สอน พญาแมงคานเนาะเต้าแมงคานผู้เป็นลูกศิษย์ ว่าบดีพระตกอยู่ในความประมาท คำว่าประมาทในพุทธศาสนานั่นก็จะมีอยู่5อย่างประแม่สถา บดีประมาทในชีวิตว่าจะอยู่ไปแหมยืนยาวเพราะคนเฮานี่มันเอาแหน่บ่ได้ บดีประมาทในไว้ว่าตัวเก่ายังหนุ่มสาวอยู่ ก็บดีตกอยู่ในความประมาท บดีประมาทในสุขภาพว่ายังแข็งแรงอยู่อันนี้ก็บดีประมาท บดีประมาทว่า เวลายังมีแหมหนักอยู่ เอาไว้ก่อน อันนี้ก็บ่ดีประมาท บ่ดีประมาทในธรรมว่าเอาไว้วันหลังก่อน ก่อยศึกษาก่อยสนใจ๋ อันนี้บ่ดีประมาทลาสา เพราะนั้นถ้าหากว่าเฮาประมาทลาสาทั้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ซึ่งมันเป๋นสิ่งตี้บ่แน่นอน คือความยืนยาวของชีวิตของเฮา วัยของเฮาว่ายังหนุ่มยังสาว ว่าเฮายังสุขภาพแข็งแรง ว่าเวล่ำเวลายังมีแหมนัก เอาไว้วันหน้าวันต๋าก่อน อี้นะ มันเอาแน่บ่ได้ เพราะคนเฮานี่บ่ฮู้ว่าใผจะอยู่ยืนยาวไปขนาดไหน อายุของคนเฮานั่นอยู่ตี้ป๋ายฮูดังเนาะ หายใจ๋เข้าบ่หายใจ๋ออกก็ต๋าย หายใจ๋ออกบ่หายใจ๋เข้าก็ต๋าย บ่ฮู้ว่ามันจะหยุดหายใจ๋เมื่อใด วัยใด เวลาวัยใดกระจ่างเต๊อะ หนุ่มกระจ่าง เฒ่ากระจ่าง เถิงเวลากาละก็มีสิทธิ์ต๋ายเหมือนเดียวกั๋น สุขภาพวันนี้แข็งแรง วันพูกอาจจะบ่แข็งแรง มันก็เป๋นไปได้ทุกคนนะ เหมือนเดียวกั๋นหมด พ่องก็ประสบอุบัติเหตุ บ่แข็งแรงอย่างเก่า พ่องก็เป๋นโรคประจ๋ำตั๋วนะฮะ บ่สามารถแข็งแรงอย่างเก่า มันก็มี ใผก็ บางของก็นึกว่าจะอยู่ไปแหมยืนยาว ป้อแม่ของเฮาเนี่ย โอ้ เปิ้นอายุได้เป๋น 90 ปู้นนะ ไอ้นะ 80 เปิ้นแข็งแรง 90 แข็งแรงอยู่ นึกว่าจะได้เจื้อป้อเจื้อแม่ เสียเกิดมาเป๋น ป่วยขึ้นมาเหีย มันก็มี มันเอาแน่บ่จะได้นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย พุทธเจ้าก็จะสอนชาวพุทธของเฮาว่าบ่ดีตกอยู่ในความประมาท หื้อหมั่นรำลึกนึกเถิงนะฮะ ว่าความต๋ายเนี่ยอาจจะมาเถิงเฮาเมื่อใดก็ได้ มันรำลึกเป๋นมรณานุสติ เปิ้นว่าความต๋ายเนี่ยมันเป๋นดังระฆังนะฮะ เหมือนดังกับเด็งตี้มาเตื๋อนสติของเฮา เพื่อบ่หื้อเฮาได้หลง บ่หื้อเฮาได้ประมาทนะฮะ ในสิ่งภายนอกตี้มันเป๋นเปลือก ตี้มันเป๋นแก่นเป๋นสาร ตี้มันเป๋นหัวโขนของเฮา บ่ดีไปยึดมั่นถือมั่น มันล้ำไป เฮาหันเปิ้นต๋ายกั๋นทึดๆ นะ คนวัยใดก็มี เดี๋ยวก็ไปซบเมาะ เดี๋ยวก็มาเก็บสมาคมหื้อเมาะ เฮาก็จะฮู้จะหัน มันก็หา เดี๋ยวจะหันข่าวอุบัติเหตุ ข่าวเรื่องนั้นเรื่องนี้ คนนั้นก็ต๋าย คนนี้ก็ต๋าย หรือแม้แต่ในชีวิตของเฮา ตี้ประสบพบเจอคนตี้เฮาคุ้นเคยสนิทสนม คนตี้เฮาฮักใคร่นับถือ ก็ต๋ายเหมือนเดียวกั๋นหมด เพราะนั้นความต๋ายเนี่ยมันเป๋นดังระฆัง มันมาเตือนเฮาว่าบ่ดีประมาทเน่อ มีสิทธิ์ต๋ายเหมือนเดียวกั๋นหมด ก๋านระลึกเถิงความต๋ายแล้วเศร้าหมองหดหู่ บ่ใจ้เป๋นมรณานุสติ ก๋านระลึกเถิงความต๋ายแล้วบ่เยียะบ่ทำ บ่ฮิบ่หาหยัง ปากก็พร่ำบอกว่า เอ้า ใค่กิ๋นก็กิ๋นเหีย ใค่เล่นก็เล่นเหีย ต๋ายไปแล้วบ่ได้กิ๋นได้เล่นสักอย่างอ่ะ อี้นะ อันนี้ตกอยู่ในความประมาทไปใหญ่ บ่ใจ้เป๋นมรณานุสติ ก๋านระลึกเถิงความต๋ายแล้วทำหื้อเฮาฮู้เถิงสัจธรรม ว่าทุกคนนี่จะต้องต๋าย มันเอาแน่เอานอนบ่ได้ เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาจะอยู่ยืนยาวไปแหมเต้าใด คนเฒ่าคนหนุ่มก็มีสิทธิ์ต๋ายหมด คนแข็งแรงก็มีสิทธิ์ต๋าย เวลามันเอาแน่เอานอนบ่ได้ ถ้ากึ๊ดจะอี้แล้ว นี่นะ เข้าใจ๋จะอี้แล้ว บ่ใจ้ว่าป่อยตั๋วเก่าไปหื้อมันลุ่มหลง กิ๋นแอ่วเต๋มตี้ บ่ฮิบ่หา บ่สร้างสั่งสมบุญกุศล เพราะว่าไหนๆ ก็จะต๋ายละ บ่ต้องไปเซาะป่าหากิ๋นหยังอะ อย่างอี้นี่บ่ใจ้ แต่ว่าจะต้องเร่งรีบทำคุณงามความดี ใจ๊จีวิตของเฮามันคุ้มค่า อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเป๋นสัมมาทิฏฐิ มีความเข้าใจ๋ตี้ถูกต้อง เพราะนั้นเฮาจะต้องวางทิฏฐิ วางใจ๋ของเฮาเนี่ยหื้อมันเข้าใจ๋หื้อถูกต้องนะ ถ้าเข้าใจ๋ผิดก็ปฏิบัติผิด แล้วก็หื้อมีสัมมาปฏิบัติ มีก๋านประพฤติปฏิบัติ มีพฤติกรรมตี้ถูกต้อง อันนี้เป๋นผลโดยตรงจากคนตี้เข้าใจ๋โลก เข้าใจ๋ธรรม แล้วก็เจริญมรณานุสตินะ เข้าใจ๋เถิงโลกอย่างต่างๆ เถิงความต๋าย แล้วบ่กั๋ว บ่ประมาท อันนี้คือคนตี้เข้าใจ๋ อวัสสัง มยามริตพัง วันนึ่งเฮาจะต้องต๋าย ชีวิตัง อนิจจัง ชีวิตเป๋นของบ่เตี้ยง มรณัง เม ชีวิตัง ความต๋ายของเฮาเป๋นของเตี้ยงนะฮะ ถ้าฮู้เถิงสัจธรรมนี้แล้ว ใจ๊จีวิตอยู่ด้วยความบ่ประมาท ความชั่วต้องหนี ความดีต้องรีบทำ เพราะหากว่าเฮาทำความดีจ๊า พิว่าความต๋ายมาเถิง มาพรากเฮาไป เฮาก็จะบ่มีดีติดตั๋วไป ถ้าบาปอกุศลมีนัก มันก็จะปาเฮาจักหน่องเฮาหื้อตกต่ำใต้อเวจีได้รับความลำบาก แต่สำหรับคนตี้บ่ประมาท ดำรงชีวิตนะ ด้วยความบ่ประมาท ก็บ่มีความเสียใจ๋ใดๆ นะ เพราะว่าได้เตรียมตั๋วหื้อพร้อม ทำบุญสุนตาน สร้างสิ่งตี้ดีหื้อมันเกิดขึ้นในจิตใจ๋ของตั๋วเก่า บ่สร้างกรรมสร้างเวร วันใดวันนึ่ง เมื่อความต๋ายมันมาเถิง มันมาเถิงเวลา เฮาก็สามารถตี้เผชิญกับมันด้วยความยินดีปรีดาอย่างต่างๆ บ่กั๋วอย่างสักอย่างละนะ ทำดีมาตี้สุดละ เถิงเวลาไป เตรียมพร้อมละ จะถามมาก้าว่าจะไปสร้างสั่งสมบุญอย่างพ่อง บอกหื้อเปิ้นได้เต๋มตี้หมดเลยนะ <laughs> ทบทวนบุญเลยว่าทำบุญอะหยังมาพ่อง ทำความดีอะหยังมาพ่อง เพราะนั้นบ่กั๋ว เถิงเวลาละ ก็ยินดีพร้อมตี้จะไป เปิ้นหื้ออยู่ก็จะอยู่ต่อไปในก๋านสร้างคุณงามความดีนะ เฮาก็ต้องกึ๊ดอย่างอี้ อันนี้เป๋นเรื่องของคนตี้บ่ดีตกอยู่ในความประมาท แหมเรื่องนึ่งนั้น เฮาก็จะหันได้ว่า บ่าเดี่ยวนี้พญากาบฟ้าปาทหารเป๋นจ๋ำนวนนักไปฮับเอานางพรหมจารี ซึ่งตี้จริงแล้วพรหมจารีนี่เปิ้นก็มีผัวอยู่ละเนาะ ก็คือแมงคาน แล้วก็ต้าวถลายพรหมนี่ไปฮับเอานางพรหมจารีมา โดยกึ๊ดว่าแมงคานนี่ป่อยหื้อพรหมจารีได้รับความลำบากนะ เป๋นมเหสีเตวี แล้วก็ยังไปต่อหูก ต่อผ้าไม่ค่ำยามคืน ทรมานทรกรรมกั๋นแต่ว่าก็เอาคืน เอาคืนแล้วก็หื้อแต่งงานใหม่ ซึ่งพญากาบฟ้าบ่ฮู้ว่าเปิ้นจะฮู้ ปูมหลังก่อ ปูมหลังก่อ ว่านางพรหมจารีเกยแต่งงานมีผัวมาแล้ว แต่เปิ้นก็มาถูกต้อง มาขอถูกต้องต๋ามจารีตประเพณี ต๋อนหลังมาก็ทำหื้อพญากาบฟ้าต้องมาต๋าย ทำหื้อทหารต้องมาต๋าย แมงคานเนี่ยต้องก๋านได้นางพรหมจารีก็มาแย่งชิงเอาไปเนาะ ทำหื้อคนต๋ายเป๋นจ๋ำนวนนัก อันเนี้ยป้อแม่ศรัทธาญาติโยมก็บ่ฮู้ใผผิดใผถูก แต่ก๋านฆ่าคนหื้อเปิ้นต๋าย ทำลายชีวิตของเปิ้นนั่น พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเตือนนะ บ่หื้อไปเบียดเบียนกั๋นและกั๋น คนเฮานี่ปรารถนาความสุขนะฮะ ความสุขถ้าต๋ามอักษรแปลว่าทนได้ง่าย มันเป๋นจะใดทนได้ง่ายก็คือว่า เมื่อเฮาประสบความสุขแล้วเนี่ย เฮาอยู่ตวยมันได้นะ ทุกคนต้องก๋านความสุข เปิ้นเลยว่าต๋ามอักษรว่าสุขเนี่ยแปลว่าทนได้ง่าย ถ้าความตุ๊กข์เหรอ ความตุ๊กข์เนี่ยมันก็ต้องตรงกันข้ามกับทนได้ง่าย ก็คือทนได้ยาก แม่นก่อ เมื่อเฮาอยู่กับมันกับความตุ๊กข์นั่น บ่ม่วนนะ มันเป๋นความตุ๊กข์อยู่ได้ยาก บ่เหมือนกับอยู่ด้วยความสุขมันอยู่ได้ง่าย เพราะฉะนั้นความสุขแปลว่าทนได้ง่าย ความตุ๊กข์แปลว่าทนได้ยาก สรุปแล้วตึงสองอย่างเนี่ย ป้อแม่ศรัทธา บ่ว่าสุข บ่ว่าตุ๊กข์ จะใดเฮาก็จ๋ำเป๋นต้องทนอยู่กับมัน <laughs> มีความสุขก็ทนอยู่กับมัน แต่อยู่ได้ง่ายหน่อย มีความตุ๊กข์ก็ต้องทนอยู่กับมัน อยู่ได้ยากหน่อย ความสุขเนี่ยคือจุดมุ่งหมายของพฤติกรรมของมนุษย์ เพราะมนุษย์เนี่ยจะทำสิ่งใดก็ต๋าม ต่างมุ่งหวังแต่ความสุข แต่ถึงแม้ว่ามนุษย์เนี่ยจะต้องก๋านความสุข แต่บางทีเนี่ยก๋านเดินไปถึงความสุขของมนุษย์แตกต่างกั๋นไป เพราะเข้าใจ๋ผิด บางทีบางครั้งก็กึ๊ดว่าก๋านไปแย่งชิงของเปิ้นมา ตี้ตั๋วเก่าได้นั่นได้นี่มาจะมีความสุข ก็เลยไปแย่งชิงของเปิ้นมา เพราะตั๋วเก่าบ่สามารถแสวงหาได้เอง กึ๊ดว่ามันเป๋นความสุข ไปโกงไปโลภเปิ้นมาก็มี มันก็หาไปแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นเปิ้นมาก็มี กึ๊ดว่ามันเป๋นความสุข ปรารถนาความสุข แต่ว่าเดินไปถึงความสุขมันบ่ถูก พระพุทธเจ้าสอนว่าผู้ใดแสวงหาความสุขเพื่อตน โดยการเบียดเบียนสัตว์อื่น ผู้อื่น ผู้ใคร่ความสุขเหมือนกันให้เดือดร้อน ผู้นั้นละไปแล้วย่อมไม่ได้สุข ส่วนผู้ใดแสวงหาสุขเพื่อตน โดยไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน เขาละไปแล้ว คือตายไปแล้ว ย่อมได้สุขแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ป้อแม่ศรัทธาญาติโยม โปรดพึงพิจารณาต๋ามตี้พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกคนนี่ปรารถนาความสุขเหมือนกั๋นหมดอะ เมื่อเฮาปรารถนาความสุขเพื่อตั๋วเก่า บ่ดีไปสร้างความเดือดร้อนหื้อแก่ผู้อื่น เพราะถ้าหากว่าเฮาไปสร้างความเดือดร้อน ไปเบียดเบียนคนอื่น เมื่อเฮาละจากโลกนี้ไปแล้ว รับรองว่าบ่ได้ความสุขแน่นอน บ่สามารถถึงสุคติได้ ต้องไปถึงทุคติ คือสถานตี้ไปแห่งผู้ตี้ทำบาปอกุศล เพราะไปเบียดเบียนเปิ้น ป้อแม่ศรัทธาก็ผ่ออย่างกับแมงคานน่ะ แมงคานใค่ได้นางพรหมจารีมาเพื่ออยู่กับตั๋วเก่า ก็ปรากฏว่าทำหื้อคนต๋ายไปกี่คน ป้อแม่ศรัทธาเกยหัน เกยได้ยินธรรมนิยาย ไก่น้อยดาวีก่อ สองปู่ย่าอยากหื้อทำบุญ แต่ว่าจะต้องไปฆ่าสัตว์ เพื่อตี้จะเอามาทำบุญ ปรารถนาความสุขเพื่อตั๋วเก่า แต่ไปสร้างความเดือดร้อนหื้อแก่ผู้อื่น อันเนี้ยพระพุทธเจ้าก็สอน ป้อแม่ศรัทธา บุญก็ส่วนบุญ บาปก็ส่วนบาป ไปสร้างความเบียดเบียน ไปสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น ด้วยปรารถนาความสุขเพื่อตั๋วเก่า สุดท้ายเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็บ่สามารถไปเถิงสุคติ ไปเถิงความสุขต๋ามตี้ตั๋วเก่าต้องก๋านได้ เพราะว่าเดินทางผิด ในธรรมเรื่องหูกฟ้าแมงคานผูกตี้ 9 ก็จบไปเพียงเต้าอี้ วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ล่ำลาไปก่อน ขอความสุขสวัสดีมีแก่บรรดาป้อแม่ศรัทธาญาติโยมทุกๆ ท่าน ขอเจริญพร ฮับปอนเน่อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา รัตนัตตยานุภาเวนะ รัตนัตตยเตชะสา ทุกขโรคา ภยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ อเสสโต จะยะสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสวา สตวัสสา จะ อายุ จะ จีวะสิทธิ ภวันตุ เต สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ